ติดตั้งกระจกมองหลังตัดแสงนะครับ ใน Accord จี เจ็ด นะครับผม เทให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ สีจะเริ่มเปลี่ยนนะครับผม ใช้งานได้จริงนะครับ กระจกตัดแสง นี่ครับ กลางคืนจะเป็นเขียวอมฟ้านะครับผม มีปุ่มเปิดปิดนะครับ ต่อด้วยกล้องหน้าหลังนะครับของ Aston นะครับผม แปะกระจกนะครับ ชัดแจ๋วนะครับ ตัวนี้ติดตั้งใช้ฟิวแท็บนะครับ ไม่ตัดสายไฟนะครับผม มีหน้าหลังนะครับ หน้ากับหลังนะครับผม อันนี้หน้านะครับ อันนี้หลังนะครับ หลังลูกค้าจะเอาไว้อยู่อย่างนี้นะครับ จะไว้อยู่ในตรงกลางรถเลยนะครับผม ไม่เอาข้างนอกนะครับ ใช้ฟิวแท็บนะครับ ที่จุดบุหรี่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ไม่ได้ใช้นะครับผม โอเคครับ